ประกันอุบัติเหตุของคุณมีแบบนี้หรือเปล่า ให้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดครั้งละ 60,000 บาท
60,000นี่รักษาได้แบบโรงพยาบาลดีๆได้เลยนะครับ
ให้ค่าชดเชยวันละ 500 บาท
โอ้เยอะนะเดือนหนึ่งก็15,000แล้วนะ
บางครอบครัวทำงานวันหนึ่งยังไม่ถึง 500 เลยนะครับ
ครอบคลุมอุบัติเหตุ ฆาตกรรม ถูกลอบทำร้าย ภัยก่อการร้าย จลาจล หรือนัดหยุดงาน
น่าจะเหมาะนะ เพราะตอนนี้เกิดบ่อยมาก
โดนลูกหลงจากม็อบ แล้วก็ประกันจ่ายก็ถือว่าแฟร์มาก
ประกันไม่เคลมมีคืน ประกันอุบัติเหตุใหม่จากไทยประกันชีวิต คืนเบี้ยประกันภัยปีสุดท้าย
มีด้วยเหรอ
สุดยอดเลยครับ
ชอบอยากได้คืน ดีกว่าซื้อแล้วก็ทิ้งไปหมด
work มากครับ
น่าสนใจนะคะ
ถ้าตัวนี้มีผมทำเลย
ใจถึงค่ะ
ชอบทำเลย
ชีวิตคุณมีค่า เงินคุณก็มีค่า ประกันไม่เคลมมีคืน สนใจติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิต หรือโทร 02 269 9898
คิดว่าบริษัทคนไทยยังไงก็ต้องดูแลคนไทยได้ดีค่ะ
ไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป